สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ มาซ้ำกันที่หมายเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกัน จะเจอของใหญ่หรือเปล่านะครับ รอบนี้ น้ำขึ้นเยอะกว่าเดิมอีก ตุปลาตามถนนก็มีนะครับ ปลาเข็มปลาซิว เยอะแยะเลย โห น้ำขึ้นสูงมาก น้ำล้นปากท่อเลยนะครับ มาดูจะเป็นยังไง ลองตรงนี้ก่อน มันเคยมีตัวหลุดเบ็ดเรานะครับ ตรงนี้ จะโดนสักปึกไหม ไม่มีตัวมาเฝ้าเลยวันนี้ รอบนั้นหลุดนะครับ หรือว่า หรือว่ามันจะอยู่ด้านล่าง น้ำแรงมากครับ ก็ไม่ถือกับแรงหรอกครับ แต่น้ำขึ้นสูง ขอบขอบปูนมีไหม ตีดูเผื่อจะเจอ ขอช้าๆไอตัวที่มันเฝ้าที่มัน ตัวที่มันเฝ้าอยู่ปากท่อด้านบนไม่รู้ไปไหนนะครับ หาไม่เจอเลย หลุดไปรอบนั้นแล้วก็มาซ้ำก็ไม่มีนะครับ ตัวใหญ่ๆไปไหนตัวใหญ่ๆโดนไซส์สองอ่ะ ไซส์สองจะมีหรือเปล่าไซส์สองเงียบจังเลย มันไปแอบอยู่ไหนตัวนั้น โดนเบ็ดแล้วหายเลยนะครับ น้ำไม่แรงนะครับ น้ำขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูท่อที่สองกัน ข้องใจมากเลยตัวนี้ มันหายไปไหนไม่รู้นะครับ มันเคยเฝ้าอยู่ตรงนี้ ปกติถ้ามันเคยเฝ้ามันต้องอยู่นะครับ ไปไปดูท่อ ท่อนู้นก่อน ค่อยกลับมาที่เดิม เฮ้ย หาปลาแต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ กว่าจะหาเจอ กว่าจะหาเจอแต่ละตัว ไม่ใช่ง่ายๆ แต่มันก็ไม่น่าจะเกินความสามารถ <laughs> ต้องพยายามหาให้เจอ มิฉะนั้นจะไม่มีคลิปให้นานาได้รับชมนะครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับ น้ำขึ้นเยอะมาก ไม่ใช่เยอะธรรมดานะเยอะมาก ด้านบนนี้เขาห้ามนะครับ ห้ามจับปลา แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาห้ามหรือเปล่า เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นถึงกันหมดแล้ว มา ดูท่อนี้ จะมี บิ๊กบอสมาเฝ้าหรือเปล่า หรือเราจะแห้ว ลุ้นกันมาลุ้นกัน จะรอดหรือจะแห้ว เสียงอยู่ไหนวะ เสียงปลาอยู่ไหน อืมโดน ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณสามขีด อ้าว นี่มันมีปลานี่หว่า ติดหมิ่นนะครับ ติดหมิ่นชุบ อ้าวโดนแล้ว มีตัวนะครับ มีตัว แต่ว่าหัวไปโดนอะไรมาตัวนี้ หัวเป็นแผลนะครับ หัวเป็นแผล หัวเป็นแผลเป็น โดนอะไรมาไม่รู้ หัวเป็นแผลนะครับตัวนี้ ปล่อยนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมัน มันเป็นแผลแต่ว่าเดี๋ยวปล่อยไกลๆจากตรงนี้ก่อน เผื่อมันจะหายนะครับ ตามหาใหม่ครับเผื่อจะมีตัวใหญ่ ตัวเมื่อกี้ประมาณ สองสาม ขีดนะครับไม่ใหญ่มาก เล็กกว่าฝ่ามือนิดนึง เสียดายเลยถ้าแบบนี้ ไปไปกลับไปดูท่อนู้นครับ กลับไปดูท่อแรก อยากตีปากกายอย่างเลย <laughs> ปากกายขึ้น แต่มันตกไม่ได้ เขาห้ามเราก็ไม่ตกนะครับ ก็หาตกที่เขาไม่ห้าม พูดถึงมันก็ตกได้แหละน้ำมันถึงกันหมดแล้ว ปลามันควบคุมไม่ได้นะครับว่ามันจะไปไหน ให้ตกจริงก็ตกได้อยู่ แต่ก็ ให้เกียรติป้ายเขาหน่อยนิดนึง ลองท่อนี้ใหม่อีกรอบสิ มันหนีไปไหนวะปลาตัวนี้ ไปเฝ้าอยู่ตรงไหน อือโดน สูบขีดตัวเล็กนะครับ ปากท่อด้านบน โดนแล้วแต้มที่สอง โอ้โห แต้มที่สองแต้มที่สอง ตัวไม่ใหญ่นะครับ รอบนี้เราปล่อยนะครับ ตัวไม่ถึงโลปล่อยให้หมดอึ๊บ โอเคตัวเล็ก ปล่อยด้านล่างแล้วกัน ถ้าอยากขึ้นไปก็ขึ้นไปเองใหม่แล้วกัน <laughs> นึกว่าจะลอกลั่นแบบใหญ่ๆ ไซโลอยู่ไหนไซโล ท่อล่างไม่อยู่มาอยู่ท่อบน ครับผมก็ได้กระสูบน้อยไปสองตัวนะครับคลิปนี้ หาตัวใหญ่ไม่เจอเลยท่านผู้ชม <laughs> ไอ้รอบที่แล้วที่มันกัดอยู่ปากท่อด้านบนก็ไม่รู้ไปไหนนะครับเจอแต่กระสูบเล็กตัวเดียว แล้วก็ท่อที่สองก็ได้ตัวหนึ่งนะครับตัวแรก ก็ยังยังดีนะครับที่รอดแห้ว ก็ขอบคุณนะๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ